หนึ่ง สองสาม
โหตัวทับไปได้ไหม
เขาบอกว่าไปรอบเตียงได้ด้วยนะ
โหแล้ว ขอสักแผ่นหนึ่งก็ไม่ได้เหรอ
ให้แผ่นหนึ่งให้แผ่นหนึ่ง ให้แผ่นหนึ่งก่อน
เอาหลุดแล้ว
อะไร แต่กระทิง
เฮ้ยอย่าดิ้นดิ
ก็เขาให้หลบได้อะนี่ขนาดแบบไม่ไปไหนแล้วนะเนี่ย เขาให้5 นาที